ตอนนี้เราก็มาถึงศาลหลักเมือง น่านนะครับผม เราก็ขอแวะ กราบ สักการะบูชาก่อนนะครับ เป็นสีขาวนะครับผม เหมือนที่เชียงรายวัดร่องขุ่นเลยนะครับผม นี่ก็เป็นเสาหลักเมืองของ จังหวัดน่านนะครับผม เดี๋ยวจะเข้าไปกราบ นมัสการหน่อยนะครับผม ตรงข้างๆนี้ไปอีกประมาณร้อยเมตรนะครับผม ก็จะเป็น วัดพรหมินทร์นะครับ วัดพรหมินทร์เดี๋ยวเราจะไปวัดพรหมินทร์นะครับ แล้วซ้ายมือก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์ครับผม จุดนี้นี่คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวโดยรอบเลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นภาพฝาผนังครับผม ภาพฝาผนังสวยมากนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปยังซอยสุริยพงษ์ สอง แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอย
เสาหลักเมืองก็มีประมาณนี้นะครับผม โดยรอบผมไม่ได้ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปวัดพรหมินทร์กันนะครับผม แล้วก็ต่อจากนั้นก็จะไปวัดช้างค้ำนะครับ ต่อจากนั้นก็จะไปที่พิพิธภัณฑ์นะครับ ที่อยู่ติดๆกันนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ครับ